ครับ ที่ต่อมาครับเราพักทานข้าวกันแล้วครับ แล้วก็มาเจอหนึ่งที่สองที่ครับ แต่ที่นี่ที่ใหญ่หน่อยผมขอเก็บภาพหน่อยครับ นี่คือทุ่งตลับนะครับ วันนี้วันที่แปดพฤศจิกายนครับ เราย้ายจากทุ่งมัธยอมาครับ เดินมาสักพักหนึ่งก็เจอเห็ดขึ้นใหม่ๆครับ เป็นเห็ดดอกใหญ่ล้วนครับ ค่อนข้างสวยครับ อยู่ข้างข้างลำน้ำครับ นี่ให้น้องหนุ่มครับมาจากลางสาลี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
มาจากลางสาลี่ครับ พาน้องเขาเข้ามาหาครับ เป็นครั้งแรกครับของน้องเขาครับ แต่ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ แต่สอน้องสอน้องเคยเข้ามาแล้วครับ นี่ครับ ดูชัดๆครับ
โอ้โหเนี่ยไม่เห็นได้ไงโอ้โหเนี่ย
ครับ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 
ตาย โอ้
เห็ดขึ้นรอบปลูกครับ นี่ครับ ผมจะ
โหนี่ดูดู
เบาเบาเบาครับเบาครับ
เนี่ย
เห็ดบิดินแตกครับมันเป็นสายครับ
อะไรไม่เห็นเลย เนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ยเนี่ย
เบาๆครับนี่ครับนี่ครับ
ดูนี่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 
นี่ครับ น้องตื่นเต้นครับ
อืม
แต่น้อง
อ่ะ
น้อง
ส่งถ่ายหน้าด้วยอืมกำลังจะแคะ
นี่ครับนี่ครับ
อืมนี่นี่นี่ของแท้
โอเคครับ ครับหยุดภาพกันครับ วันนี้คนเข้ามาครับ